สวัสดีครับ ผม rosuck overzee วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว ก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เพราะกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนดูที่ดูช่องผมยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับคลิปละครจักรจักรวงศ์วงศ์กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้คะแนนละครพื้นบ้านเรื่องแก้วหน้าม้าในตอนแรกกันนะครับ ที่ได้ถูกนำกลับมารีรันในช่วงล็อกดาวน์ กระแสของแก้วหน้าม้านี้นะครับ ผมคิดว่าแรงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมให้คะแนนแก้วหน้าม้าในตอนแรกอยู่ที่ประมาณแปดเต็มสิบคะแนนนะครับ สำหรับสองคะแนนที่ผมปัดทิ้งไปก็เพราะว่าด้วยความที่เราเคยดูละครเรื่องแก้วหน้าม้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาแล้ว ก็เลยทำให้เราไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นไปมากกว่าตอนดูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้าง ก็เลยทำให้ผมให้คะแนนเรื่องแก้วหน้าม้าอยู่ที่ แปดเต็มสิบ คะแนนกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงอยู่พอสมควรนะครับ และถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่มีความคิดเห็นที่จะให้คะแนนละครเรื่องแก้วหน้าม้าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องไหนก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ